ก็มีคนถามฉันเข้ามาหลายเนาะ ยายมีภาคต่อบ่ เรื่องที่เจ้ารวบหัวรวบหางก้อนแก้วก้อนคำ มันสิมีบ่ล่ะหือ เอาจริงๆ สู เรื่องมันก็ผ่านมา 8 ปีแล้วเนาะ FC ก็สิว่าเนาะ เฮ้ย ขนาดผ่านมา 8 ปีเว้าได้เป๊ะ แล้วก็ยังมีหลายคนที่ถามเนาะ มันเป็นเรื่องแบบนี้มันเคยมีอยู่เหรอคะ มันใช่เกิดขึ้นกับชีวิตคนจริงๆ เหรอ มันทำไมเหมือนเรื่องที่แต่งขึ้นมาเองเลยอะ เอาจริงๆ หญิง เธอไปถามหมู่ฉันในออฟฟิศเด้อ แล้วก็ไปถามอีผู้อีเจย ช่องบักหล้าพาแซบ ช่องจอเจยเจียวจาว ซุมนี่รู้ดี ฉันเว้าตั้งแต่ให้ฟังตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วจนเท่าซุมื้อนี้ ฉันก็เว้าแบบเดิมเป๊ะ บอกเลย ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง คนที่เว้าซ้ำๆ เว้าจะว่าจักกี่รอบ สิยังคงเว้าแบบเดิมเป๊ะ บ่ว่าเวลาสิผ่านไปจักปี <laughs> กลับมาฮอดห้องบ่รู้สิเฮ็ดอิหยังก็มายืนระลึกชาติกินบักส้มอยู่นี่ ระหว่างที่กินหญิง ฉันก็เลยมองเบิ่งเนาะ มันสิมีนกพิราบ แต่ว่าบ่รู้ว่านกพิราบหือนกเขาหือนกอิหยังดอก เฒ่าปานนี้แล้วยังบ่รู้ชนิดนก <laughs> มันก็พากันมาเกาะยืนเล่นอยู่กลางถนนแม่นบ่ หญิง มันสิมีนกอยู่สองโต มันย่างเฮียงกันแล้วมันก็แหย่งดากใส่ฉัน แล้วมันก็ส่ายปีกไวๆ ล้อหน้าฉันแหม ฉันก็ยืนเบิ่งเนาะ เทิงเบิ่งเทิงหมั่นไส้ มาแหย่งดากใส่กูเด้อ กูสิจาดนกซุมนี่ซะบ่ <laughs> เนี่ย บอกแล้วฉันบ่เก่งกับไผดอก นอกจากเก่งกับแนวบ่มีทางสู้ FC ก็สิว่าเนาะ เอา ยายนี่เป็นหลายแล้วเด้นี่ ยืนทะเลาะกับนก <laughs> เอาอีหลีหญิง มันแหย่งดากล้อหน้าฉันอีหลี อย่าเด้อ อย่าเด้อ กูสิบอก FC 200,000 กว่าคนนี่ไปทัวร์ลงมึงเด้อ หญิง พวกเธอจัดการมันให้ฉันแหน่ FC ก็สิว่าเนาะ ยายเจ้าเป็นหลายอีหลีเด้อนี่ หาเรื่องฮอดกับนก เอา ฉันหมั่นไส้มันเนาะ <laughs> FC ก็สิว่าเนาะ อุ้ย ข่อยบ่บ้านำเจ้าเด้อว่าติ เอา หลังจากยืนระลึกชาติทะเลาะกับนกแล้ว เฮาก็สิไปหาเก็บเสื้อผ้าหน้าแพรที่เฮาตากไว้ประมาณ 3 เดือนที่แล้ว FC ก็สิว่าเนาะ โอ้ย ฮอดปานนั้นก็ถิ่มซะ <laughs> หยอกๆ ค่ะ ตากไว้แต่มื้อวาน และนี่ มาจอดรถมอเตอร์ไซค์ขวางหม่องเก็บผ้าเฮ็ดหยังเกาะ จะแม่นบ่ฮู้จักความ ผู้ใดจอดว่าติ ฉันค่ะ <laughs> เก็บเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วแล้วก็ย่างมาหลังห้องมายืนระลึกชาติอีกคือเก่า กินหยังว่าแลงนี่ เพราะว่าหยัง ทักไปถามก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอแล้ว นางก็บอกว่ากินหยังก็ได้ เอา กะซั้นอันดับแรกก็มาอุ่นข้าวก่อนละวะ แต่ว่าเมนูที่ฉันสิเฮ็ดในมื้อนี้ก็คือ ทอดซี้นแห้งแล้วก็ตำบักหุ่ง แล้วก็อุ่นอ่อมบักหอยมื้อคืนนี่ล่ะ ก็มีแนวกินง่ายๆ FC ก็สิว่าแม่นบ่ ยายเจ้าก็สิพากย์แบบเก่าแบบเดิมอีกแม่นบ่ แนวกินแบบเดิม หญิง พวกเธอเว้ากับผู้ใดนี่ FC ก็สิว่าเนาะ อุ้ย แต่เจ้ายังบ่รู้ว่าเจ้าเป็นไผ แล้วเจ้าสิมาถามตุข่อยเฮ็ดหยังบัดนี้ <laughs> และนี่ค่ะ บักม่วงแช่อิ่มที่เฮาเฮ็ดมื้อนั้น ผ่านไป 3-4 มื้อ เฮาก็สิมาทำการชันสูตร โอ้ บ่แม่น มาเปิดพิสูจน์เบิ่ง หญิง กินแล้วเหมือนในเซเว่นเลยแหละค่ะ เอา ขนาดลองเฮ็ดเทื่อแรกอยู่เด้นี่สู ก็ได้อยู่เด้เนาะ ฉันก็สิทำการห่อใส่กระอับไปสู่เพื่อนๆ อยู่ในออฟฟิศกินนำ เพราะว่าหยังว่าติ หัวหน้าฉัน พี่ย่า แล้วก็สาวโบเพิ่นมักกินเด้ บักม่วงแช่อิ่มน่ะ ฉันก็สิทำการห่อใส่กระอับแบบนี้แล้วก็ใส่ตู้เย็น ถ้าเบิ่งมื้ออื่นสิลืมเอาไปบ่ <laughs> มาเว้าถึงภาคต่อหลังจากรวบหัวรวบหางก้อนแก้วก้อนคำแล้ว พอแต่ย้ายมาอยู่นำเขาหญิง ฉันสิบอกให้เลย การจีบผู้ชาย การมีผู้บ่าวหรือการมีแฟน มันบ่ยากดอก มันยากตรงใดฮู้บ่ ยากตรงใช้ชีวิตอยู่นำกันนี่ล่ะ มันยากบักคักเลยเด้ เพราะว่าหยังว่าติ กว่าสิมาปรับจูนเข้าหากัน กว่าสิมารู้จักนิสัยใจคอกัน อันเนี้ยคือเรื่องที่ยากที่สุดในการใช้ชีวิตคู่ ฉันบอกเลย ถ้าแม่นน้องหมิวเป็นสาวหรือว่าใหญ่ขึ้นหรือว่ามีแฟนนะ ฉันก็ยังสิบอกลูกฉันสอนลูกฉันว่าให้ทดลองอยู่นำกันหรือว่าคบกันก่อน ฉันสิบ่มีความคิดอยู่ในหัวเด็ดขาดว่าอย่าฟ้าวไปอยู่นำกันเด้อ อย่าฟ้าวคบกันเด้อ ให้แต่งงานกันก่อน ไม่เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ แต่งมาแล้วอยู่นำกันบ่ได้ อันนั้นมันแฮ่งสิหนักคักกว่าเด้หญิง ตอนฉันหอบเสื้อผ้ามาอยู่นำก้อนแก้วก้อนคำนะ ฉันหอนยังบ่ทันได้เปิดโตในเฟซบุ๊กเด้สู ยังลักลอบคบกันอยู่ ก็สิฮู้แต่หมู่สนิทจังซี้นะ เอาเป็นว่าก็สิลองคบกันคบหาดูใจกันก่อน หญิงเอ้ย 4 5 6 7 เดือนแรกนะ อาทิตย์หนึ่งมีอยู่ 7 มื้อ ทะเลาะกันประมาณ 5 มื้อ คือเอาง่ายๆว่าตั้งแต่ฉันคบแฟนมานะ ฉันเคยพ้อแต่ผู้ชายเอาใจ เวลาย่างข้ามถนนก็จับมือจังซี้นะ ก้อนแก้วก้อนคำนะ ขนาดฉันคว้ามือไปจับ นางซิดมือฉันออก หญิง กระดาษทรายเบอร์ 0 ค่ะ เคยมีฮอดแบบนี้เด้ มันย่างข้ามถนนไปเนาะ มันไปฮอดฝั่งพุ้นแล้ว แต่ฉันยังอยู่ฝั่งนี้อยู่ นางว่าจั่งใดฮู้บ่ เอ้า คือบ่ข้ามมา ฉันบอกบ่ เธอบ่จับมือฉัน อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ผิดกันอีกเด้ เวลานอนคือกัน อยู่นำแฟนเก่าเนาะ เขาให้นอนหมุนแขน เขานอนกอด บักอันนี้หันหลังให้ป้างงางค่ะ กระดาษทรายเบอร์ 0 ค่ะ <laughs> ที่หนักไปกว่านั้นหญิง มีอีกเรื่องหนึ่ง คือตั้งแต่มาอยู่นำกันมื้อแรกเนาะ ฉันน่ะก็ฟีลแบบว่าอยากกอดอยากหอมกันก่อนไปเฮ็ดงานซุมื้อ ฉันก็บอกนางว่าเฮาต้องหอมต้องสูดกันไปเฮ็ดงานเด้ หญิง มื้อแรกมื้อสองก็เฮ็ดอยู่ มื้อสามมื้อสี่มื้อห้าไปบ่เฮ็ดค่ะ คิดเบิ่งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าทะเลาะกันรุนแรงที่สุด เขามองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ฉันมองว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ เกือบสิเลิกกันเลยเด้ เกือบจะได้หาหอใหม่ แต่ว่าผลสุดท้ายเขาก็ง้อเอาคือเก่าค่ะ <laughs> แล้วเขาก็ได้เขียนใส่หน้ากระจกตอนเช้าเลยเด้ ก่อนสิแต่งตัวออกจากไปเฮ็ดงานน่ะ เขียนไว้ว่าจั่งใดฮู้บ่ อย่าลืมหอมลืมสูดกันก่อนไปทำงานทุกวันพะนะ <laughs> นั่นละข้อตกลงในมื้อนั้น ระยะเวลา 8 ปีก็เฮ็ดอยู่เรื่อยมาเท่าซุมื้อนี้ และก็ยังคงสิเฮ็ดแบบนี้ตลอดไป แต่ว่าตอนนี้นะ ฉันสิบอกให้ ระยะเวลาอยู่นำกัน 7-8 ปี ก้อนแก้วก้อนคำเป็นคนที่อ่อนโยนลง ฮู้จักแบบว่าอ้อนเฮาอุจุอาจะอันนั้นอันนี้ ไปไสก็ฮู้จักเกาะแขนเกาะไหล่จับมือเฮาจั่งซี้นะ เอาง่ายๆ หญิง ฟีลผู้ชายวิศวะ ฉันน่ะเอามาหัดมาเฮียนเอาเด้นี่ ระยะเวลา 8 ปี <laughs> แต่ว่าบอกเลย ถึงก้อนแก้วก้อนคำนางสิหยาบกระด้าง หรือว่าเป็นกระดาษทรายเบอร์ 0 หรือว่าหน้านิ่งหน้าโหด แต่นิสัยใจคอจริงๆ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนะ นางเป็นคนอ่อนโยนบักคักเด้ เป็นคนขี้สงสารคนเพิ่นนี่นะ แล้วก็เป็นคนใจเย็นกว่าฉันแบบ 100 เท่าเลยค่ะ <laughs> พอแต่มาฮอดยามมื้อเช้า มาฮอดออฟฟิศ เฮาก็สิเอาบักม่วงแช่อิ่มของเฮานั่นล่ะ มาแจกเพื่อนๆ ในออฟฟิศกิน พอแต่ทุกคนซิมแล้วเนาะหญิง มีแต่คนว่า อุ้ย แซ่บบักคักเนี่ย แค่นี้ดุดิวก็ปลื้มหน้าบานแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้กินอีก <laughs>